คดีฮั้วสวก็มาถึงวันนี้จนได้ วันที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ร่วมกับคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.กระจายกันไปแปะหมายเรียกถึงบ้านของ 55 สวทั่วประเทศ เรียกผู้ทรงเกียรติเหล่านั้นให้เดินทางมารับทราบข้อหาโกงเลือกตั้ง ระบุพฤติกรรมในหมายเรียกว่ากระทำการอันเป็นการฝ่าฝืนพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา พ.ศ. 2561 มาตรา 70 ประกอบมาตรา 36 มาตรา 77 วรรค 1และมาตรา 62 กำหนดวันแจ้งข้อหาจะเป็นแบบม้วนเดียวจบภายใน 3 วัน คือวันที่ 19 ถึง 21 พฤษภาคมนี้ โดยเรียกตัวมาพบ DSI วันละชุดรวม 3 ชุด ต้องถือว่าปฏิบัติการสอยสวแก๊งฮั้วเลือกตั้ง เป็นวันที่สังคมรอคอยมานาน เพราะอยากเห็นการบังคับใช้กฎหมายอย่างศักดิ์สิทธิ์ เนื่องจากประชาชนรู้กันทั้งบ้านทั้งเมือง ว่าการเลือกตั้งสวที่ผ่านมามีการฮั้วหรือบล็อกโหวตกันอย่างอุกอาจ เรียกว่าโคตรโกงกันกลางเมืองก็ว่าได้ จนได้ชาวบ้านอาชีพแปลกๆพิลึกพิลึกมาเป็นสวกันเต็มไปหมด ซึ่งมันผิดปกติไม่มีทางเป็นไปได้เลย ถ้าเป็นการเลือกตั้งอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรม โดยเป้าหมายที่กกต.กับ DSI มุ่งสอยนั้นจะเป็นสวสายสีน้ำเงิน ซึ่งถือเป็นมุ้งใหญ่สุดส่อพิรุธมากที่สุด แต่การเข้าถึงสายสนกลในของขบวนการสวสายสีน้ำเงิน ต้องบอกว่าไม่ง่าย เพราะมีคนบงการมีประสบการณ์ทางการเมืองสูงส่ง รู้วิธีเอาชนะกติกาการเลือกตั้งแทบจะมีลักษณะเหยียบหิมะไร้ร่องรอย เช่นขณะผู้สมัครเลือกตั้งต้องเดินทางมากทม2ครั้งนั้น การเปิดโรงแรมให้มาอยู่รวมกันในที่ใดที่หนึ่งก็ไม่มีหลักฐานจัดการใดๆที่โรงแรมให้แม้แต่การจ่ายค่าห้องพักแต่ให้ผู้สมัครแต่ละคนไปนอนโรงแรมเองตามอัธยาศัยเพื่อไม่ให้มีลักษณะพิรุธผิดสังเกตว่ามีการจัดการโดยใครคนใดคนหนึ่งค่าใช้จ่ายทุกอย่างค่าอยู่ค่ากินค่าจ้างล้วนจ่ายด้วยเงินสดทั้งสิ้นไม่มีการโอนเข้าบัญชีใดๆไม่ว่าบัญชีตรงหรือบัญชีม้าแต่ DSI ซึ่งมีอดีตมือสอบสวนตัวฉกาจอย่างพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกำกับดูแลก็หาวิธีการรวบรวมพยานหลักฐานจนเจาะเข้าถึงเบื้องหลังขบวนการฮั้วสวนี้จนได้ทั้งนี้ DSI ในคดีฮั้วสวต้องเรียกว่าเป็นฝ่าย DSI ที่เข้ามาลุยปราบฝ่ายสวสายสีน้ำเงินภายใต้การสั่งการของรัฐมนตรีทวีสอดส่องฝ่ายจับผิดสวแสดงออกอย่างมุ่งมั่นต้องทลายป้อมค่ายของฝ่ายสวสายสีน้ำเงินของพรรคภูมิใจไทยให้ได้เพราะเป็นเสี้ยนหนามทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยแต่อุปสรรคสำคัญของคดีนี้ก็คือดันมีคนคุ้นเคยพรรคภูมิใจไทยมานั่งเป็นเลขาธิการกกต.คือนายแสวงบุญมีก่อนหน้านี้เป็นที่รู้กันว่านายแสวงบุญมีผู้นี้เป็นเด็กที่รับงานรับใช้ตระกูลชิดชอบมาตั้งแต่ยุคของนายชัยชิดชอบพ่อของนายเนวินชิดชอบจึงหวั่นว่าประโยคกกต.ก็ของเราจะกลับมาหลอกหลอนอีกครั้งหรือไม่เพราะกกต.ชุดนี้แทบไม่ขยับทำอะไรต่อคดีฮั้วสวทั้งที่มีสวสอบตกร้องเรียนต่อกกต.
ตั้งแต่หลังเลือกตั้งจบลงแค่เดือนเดียวฝ่าย DSI เห็นกกต.ไม่เต็มใจทำคดีก็ไม่ยอมเลิกลาง่ายๆเลยระดมสรรพกำลังทำงานแทนกกต.อยากไปสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานตามอำเภอและจังหวัดต่างๆจนได้หลักฐานครบพอจะแจ้งข้อหาต่อผู้กระทำผิดจึงชงหลักฐานทั้งหมดให้กับกกต.หลังจากที่ขอให้เป็นคดีพิเศษได้บางข้อหาเรียกว่าชงหวานให้กกต.ตบเท่านั้นกกต.ตอนนี้ก็เลยเจอไฟบังคับต้องร่วมทำคดีอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้โดยเฉพาะสังคมจับตาการทำงานของนายแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.ว่าจะวางตัวอย่างไรเพราะในขั้นสุดท้ายคดีจะต้องผ่านการวินิจฉัยสำนักงานเลขาธิการกกต.โดยนายแสวงบุญมีในฐานะเลขาธิการกกต.หากนายแสวงดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาก็อาจสร้างความไม่พอใจให้กับผู้มีพระเดชพระคุณหากจะทำตัวเป็นจระเข้ขวางคลองต่อต้านฝ่าย DSI ก็มีสิทธิ์โดนคดีเสียเองจึงยังไม่แน่ชัดว่านายแสวงบุญมีจะเลือกทางออกด้วยการไขก๊อกหนีเผือกร้อนก้อนนี้ไปเลยหรือไม่อย่างไรก็ตามจะว่าไปแล้วคดีฮั้วสวมันก็ไม่ต่างอะไรนักกับคดีนายทักษิณชินวัตรป่วยทิพย์แหกคุกไปนอนชั้น 14 คือประชาชนรู้กันทั้งนั้นว่ามีเรื่องแปลกพิกลเกิดขึ้นในบ้านเมืองทั้งคดีป่วยทิพย์และทั้งคดีฮั้วสวแต่กลไกอำนาจรัฐมีความพยายามช่วยเหลือเตะทวงหน่วงเวลากันอย่างหน้าด้านๆ